มันสุดยอดนะครับ มันสุดยอด มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมผมรู้สึกมีความสุข โซนฝั่งนี้ต้นไม้จะเยอะนะครับ ผิวออกสีแบบนะครับดำเลยนะครับนี่ สูงนะครับนี่เอามาดูต้นแดงต้นนี้มีความพิเศษครับคุณผู้ชม มีความพิเศษก็คือฟ้าผ่ามาแล้ว3 ครั้งนะครับ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่ตายสักครั้งนะครับ สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมอยู่กับ หลวงตาสุนีนะครับ แห่งวัด เบญจศิลารามนะครับตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมมาส่องต้นไม้นะครับ ในวัดป่าที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ท่านเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับ ต้นไม้นะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับแถวนี้จะมีต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ไร่ครับหลวงพ่อครับ
ตรงที่ป่าไม้นี่มี20 ไร่
ครับ
เป็นมี20 ไร่ เป็นที่สปก. ป่าไม้
ครับ
บ้านกวด
แล้วดั้งเดิมจริงๆนี่ตรงนี้เป็นป่าไหมครับ
ดั้งเดิมเป็นป่าเล็กๆป่าเป็นป่าช้า
อ๋อตรงนี้เป็นป่าช้าใช่ไหมครับ
เป็นป่าช้า
อืม
คนเขา ตายเขาอะไรก็มาเผาที่นี่ที่ป่าช้านี่พอดี มาสร้างวัดขึ้นแล้วก็เลยไปซื้อที่ต่อตรงนั้นแล้วก็เลยได้ ขยับออกไปทางนู้น ขยับไปทางที่ตะวันตก
อืม
เลยได้ทั้ง15 ไร่เลยเป็นไปขอวัดได้ ตั้งเจ้าวาดได้ถ้าอยู่นี่ตั้งไม่ได้มันที่สปก.
อืม อ๋อโอ้ตรงนี้เป็นที่ของนิคมเลยครับใช่ไหมครับเขาเรียกว่าที่นิคมใช่ไหมครับ
ตรงนี้คม คนที่อยู่คม
เขาเป็นป่าสงวนไว้
เป็นป่าสงวน
มีพื้นที่ตรงนี้ประมาณสัก
20 ไร่
20 ไร่นะครับอ๋อ20
20 ไร่
ไร่แล้วต
ที่ว่า
อนที่ตั้งวัดใหม่ๆนี่เมื่อปีเท่าไหร่ครับ
ปี37
ปี37ต้นตอนนั้นน่ะต้นไม้ใหญ่ๆนี่มีไหมครับเหมือนเท่าทุกวันนี้
มันก็มีแต่ต้นกระบอกเพราะมันไม่ใหญ่มันมีแต่ท่วมหัวเลยๆหัวไปอย่างนี้แหละมันเวียน แต่อยู่มาถึง30 ปีมันถึงใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อแสดงว่าต้นไม้เหล่านี้ก็ประมาณสัก30 กว่าปี
30 กว่าปี
เป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่โดนทำร้ายนะครับเนาะ
ไม่โดนลาย
ต้นใหญ่ๆนี่โดนตัดไปหมดในยุคก่อนหน้านี้
ต้นแต่ก่อนมันตัดไปหมดไปทำบ้านทำเรือนไปหมดเลยมันหมดแล้ว
อืม
ถ้าไม่มีผ้าอยู่มันก็หมดเกลี้ยงเลย <laughs> เขาตัดไป
อืม แสดงว่าการที่มีพระมาอยู่ตรงนี้ก็ช่วยรักษาป่าได้เป็นอย่างดีเช่นกัน
รักษาป่าก็ถึงว่าเลยหาที่ทางนู้นมันถึงจะถูกต้องเขาว่างั้นตรงนี้ไม่ได้เขาเลย
ครับ
มันสร้างไม่ได้อะไรต้องไปสร้างตรงนู้น ก็เลยหาซื้อทางนู้นไปเขาก็ถวายมาว่านก็มี
อืม
เลยสร้างพระใหญ่พระใหญ่นู้นทั้งหมด
ครับ แสดงว่าพื้นที่20 ไร่ในส่วนที่อยู่ตรงนี้ไม่สามารถสร้างอะไรเพิ่มเติมได้อีกแล้ว
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
ถ้าเราจะสร้างเราต้องไปฝั่งนู้นซึ่ง วัดได้ซื้อไว้ต่างหาก
นั่นแหละเพื่อหาต้น
อ๋อตรงนี้เป็นป่าอย่างเดียวเลย
ป่าอย่างเดียวจะสร้างกุฏขึ้นมาใหม่ก็ไม่ได้ ไม่ให้สร้างให้ไปสร้างข้างนอกอย่างเดียว
ครับ หลวงตาครับแล้วต้นไม้ มันมีต้นอะไรบ้างครับที่เป็นต้นหลักๆของพื้นที่แถบนี้นะครับ
มันมีประดูไม้แดง
อืม
ไอ้ประดูไม้แดงนี่แหละไม่เลื่อมเนี่ยอะไรเขาเรียกเลื่อมนะ
อืม
นี่มีสอง ประดูไม้แดงเนี่ยเลื่อมเนี่ย
ครับ
พวกนี้แหละเป็น มีมากที่สุด พวกนั้นในมากเท่าไหร่จะมีมั่ง
อืม
เนี่ยประดูมันหลายต้นมีแต่ประดู
ครับคุณผู้ชมดูนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้นี่ต้นไม้เยอะมากนะครับ อันนี้คือต้นไม้ที่เหลือรอดจากการตัดนะครับคุณผู้ชม <laughs> คือดั้งเดิมจริงๆนี่มันจะมียุคหนึ่งนะหลวงตาครับที่เขามาตัดไปหมด
ที่เขามาตัดหมดที่มันมีป่าที่เป็นป่าช้า คนไหนเขาก็อยากได้ไม้เขามาตัดเอาเลย
ครับ ตัดเอาเลย
ไม่มีคนอยู่ ต่อมาพระมาอยู่ปุ๊บคนก็ไม่มาแล้วไม่กล้าเอาแล้วนี่เขาบอกว่าตัดไม่ได้นะของพระนะเขาก็ไม่กล้าตัดแล้ว
ครับ
เขาก็เลยมันก็เรื่องใหญ่มานี่แหละ
ครับ แล้วทีนี้หลวงตาบอกให้ผมฟังว่าจะมีต้นกระบอกต้นหนึ่งนะครับ ที่พิเศษมาก
ต้น
ก็คือเป็นต้นบกที่โดนอะไรครับหลวงตา
โดนฟ้าผ่าสามทีมันไม่เป็นไรไม่วินมันตายเลย
เนี่ยครับต้นข้างหลังเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับขอบคุณหลวงตามากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ต่อหน้าต้นกระบกต้นใหญ่นะครับ ต้นกระบกต้นนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่มีอายุมากที่สุดในป่าแห่งนี้นะครับ ในพื้นที่ 20 ไร่นะครับ ที่ในเขตวัดเบญจศิลารามนะครับ นี่ครับ หลวงตาบอกว่า มีความพิเศษก็คือฟ้าผ่ามาแล้ว3 ครั้งนะครับ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่ตายสักครั้งนะครับ เนี่ยฟ้าผ่าลงยอดเลยนะครับ ไฟแดงเลยนะครับนี่ครับท่านเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนี่จะเห็นศาลนะครับ ก็คือ มีคนมาขอ เลขนะครับ ก็ถูกนะครับ ก็เลยมีการมาตั้งศาลตรงนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นข้าวเปลือกนี่นะครับเห็นไหมครับ ข้าวเปลือกนี่หลวงตาท่านเล่าให้ฟังว่าเป็นการเอามาหว่านให้ไก่ป่านะครับคุณผู้ชมโอ้ยที่นี่มีไก่ป่านะครับคุณผู้ชม ผมถามว่าสัตว์ป่ามีอะไรบ้างท่านบอกว่ามีไก่ป่า มีไก่ป่าแล้วก็มี กระแตนะครับคุณผู้ชมมีกระแตด้วย นี่ สุดยอดนะครับ ที่นี่มีขนาดนี้เลยนะครับนี่ครับมันก็จะมากินนะแต่ว่ามันจะมีหมามาไล่นะบางทีมันก็ไม่ได้มากินแบบ ทุกเวลานะครับ ไม่เหมือนไก่บ้านเนาะ แต่เมื่อหมามาไล่มันก็วิ่งหนีไปนะครับอ่ะนี่ครับ ภาษาอีสานผมเรียกว่าบักต้องแร่งครับคุณผู้ชม <laughs> ป่านี้มีบักต้องแร่งด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูพื้นที่ที่เป็นบริเวณ ที่มีต้นไม้เยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับ ออกจากต้นกระบอกมาแล้วมาดูต้นไม้ที่แบบเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่อายุประมาณ 30 กว่าปีนะครับ นี่ครับเริ่มต้นจากต้นนี้นะครับ เป็นต้น มะค่านะครับคุณผู้ชมครับ เป็นมะค่าแต้นะครับ ต้นสีดำๆเลยนะครับนี่บ้านผมเรียกว่าต้นแต้นะครับ ต้นแต้นี่ ตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ ผิวออกสีแบบนะครับดำเลยนะครับนี่ สูงนะครับนี่ นู่นนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับ ประมาณ 30 กว่าปีนะครับ30 กว่าปี เพราะว่าดังที่หลวงตาท่านได้เล่าให้ฟังว่า ตอนมาตั้งวัดใหม่เมื่อปี 37 เนี่ยนะครับ ต้นไม้นี่มันก็อยู่ขนาด หัวนะครับ ประมาณขนาดหัวหรือสูงกว่าหัวนิดหน่อยนะครับ ต้นใหญ่ๆนี่โดนเขา มาตัดไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นป่าช้าเก่านะครับ ไม่มีคนมาดูแลพอมาตั้งวัดปุ๊บครับต้นไม้เหล่านี้มันก็เกิด นะครับ มันก็เติบโตได้นะครับ มันก็เลยยังเหลือรอดนะครับ ไม่มีใครมาตัดมาทำลายนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นต้นมะม่วงป่านะครับนี่ ข้างล่างจะมีต้นบักต้องแร่งอยู่นะ <laughs> นี่ครับ ต้นมะม่วงป่านะครับ สูงเรียวตรงขึ้นไปนู่นนะครับ มะม่วงป่าแล้วก็จะมีต้นแดงนะครับคุณผู้ชมต้นแดงแถวนี้จะเยอะนะ นี่ครับ อาจจะมีต้นตรงบ้างต้นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบ้างนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ สองต้นนี้ก็ต้นแดงนะครับ มันจะเป็นต้นประดู่นะครับ อันนี้จะเป็นต้นแดงนะครับ นะครับ โอ้ มาแล้วแบบผมรู้สึกชอบมากนะครับ เนี่ย อ่ะไปดูต้นต่อไปนะครับเอามาดูต้นแดงต้นนี้มีความพิเศษครับคุณผู้ชม ยอดเนี่ยมันตายไปแล้ว <laughs> แต่ว่าต้น นะครับ มันพยายามที่จะรักษาชีวิตของมันเห็นไหมครับ เนี่ย เปลือกนะครับ เปลือกมีตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีเปลือก นะครับ มีแต่ เนื้อไม้นะครับ แข็งนะครับนี่ ข้างบนนี่ไม่มีเลยนะครับ ยอดนี่ก็ตายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยอดตายแล้วแต่ว่ากิ่งต่างๆเขาไม่ยอมตายนะครับเขาอยากมีชีวิตอยู่นี่ก็ถือว่า เป็นความพิเศษของต้นไม้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับนุ่น ต้นไม้นี่หนาเลยนะครับเห็นไหมครับโอ้ มันสวยนะครับคุณผู้ชมครับ พื้นที่ 20 ไร่มีต้นไม้แบบนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมลองคิดดูถ้าคุณผู้ชมปลูกนะครับ ปลูกต้นไม้ด้วยตัวเองบนพื้นที่ 20 ไร่ เวลาผ่านไปนานๆนะมันจะเป็นภาพแบบนี้นะครับ แล้วมันไม่ใช่แค่แบบ เป็นแบบห่างบ้างถี่บ้างแบบนี้เพราะเวลาเราปลูกนี่เราจะปลูกเอาระยะใช่ไหมครับ มีระยะห่างระยะถี่โอ้โหนี่เลยครับ เนี่ย เราอยากได้ห่างตรงไหนอยากได้ถี่ตรงไหนเราก็ทำได้แต่ว่าส่วนใหญ่ผมเชื่อเลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่นี่จะเวลาปลูกต้นไม้จะเอาระดับเดียวกันทั้งหมด เช่น2เมตรคูณ2เมตร4เมตรคูณ2เมตรอะไรก็ว่ากันไปนะครับระยะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับภาพมันก็จะสวยมากแต่อันนี้เป็นป่าอนุรักษ์มันก็เลยเป็นภาพแบบนี้นะครับดังที่คุณผู้ชมมีนกด้วยครับคุณผู้ชม นู่น นะครับตัวนั้น เห็นไหมครับ มีนกด้วยนะครับ อันนี้จะมีเป็นทางนะครับทางที่ ชาวนานะครับก็อาศัยนะครับเดินทางผ่านวัดแห่งนี้ไปนะครับ สองข้างทางก็จะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ หลวงพ่อสุนีนี่เล่าให้ฟังว่านะครับ ต้นไม้เหล่านี้นะครับ มีคนแอบมาขโมยนะ หลังจากที่ มีการตั้งวัดแล้ว มีคนเอามาขโมยแล้วก็ พอเอาไปนี่นะครับ ทุกคนที่มาเอาต้นไม้ไปนี่ จะเกิดความไม่สมบูรณ์ทางครอบครัวนะครับ เช่นมีการเอาต้นไม้ ไปทำเผารถอะไรเงี้ยนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือว่ามาเอาไม้ไป ทำอุปกรณ์การเกษตรนะครับ หรืออุปกรณ์ทำมาหากินหาปลาหาอะไรเงี้ย ก็จะเกิด ความไม่สมบูรณ์ทางครอบครัวนะครับ ก็จะมีการเลิกกันอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนกับเป็นกุศโลบายนะครับ แต่ว่ามันก็เอาเรื่องจริงเนี่ยนะครับ มาพูดนะทำให้คนต่างๆนะครับ ที่อาศัยอยู่แถวนี้นะครับ เขาจะไม่มายุ่งกับป่าบริเวณนี้เลยนะครับ จะช่วยกันอนุรักษ์ นะครับ ต้นไม้ต่างๆนะครับ มันจึงยังคงอยู่ได้อย่าง สมบูรณ์แบบนะครับ ดังที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ต้นไม้นี่30 กว่าปีนี่ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะเนี่ยนะครับ แต่ละต้นแต่ละต้นนี่นะครับ ก็ไม้ทุกต้นนะครับเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้พื้นถิ่นทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมเห็นเยอะๆนี่จะเป็นต้นแดงนะครับ ต้นมะค่าแต้นะครับ ต้นประดู่นะครับ พวกนี้นี่จะเยอะนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณที่เป็นส่วนของ ลานกว้างที่มีการกวาดสวยๆนะครับ ตรงที่ไม่ใช่แบบป่าทึบแบบนี้นะครับ รับรองว่าสวยแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ โซนฝั่งนี้ต้นไม้จะเยอะนะครับ และแต่ละต้นนะครับ ก็จะมีแต่ต้นเรียวๆนะครับ สูงๆขึ้นไป เพราะว่า นะครับเขาเป็นป่าที่ต้องการต้นไม้เขาต้องการแสงนะครับ แล้วก็แย่งกันสูงขึ้นไปนะครับ อันนี้ข้างหลังนี่ผมจะเป็นทางเข้านะ อันนี้เป็นส่วนของกลาง ทางเข้าวัดนะครับนี่ครับ ตรงนี้จะดูงามตามากกว่านะครับ เพราะว่า ได้รับการเขาเรียกว่าอะไร ได้รับการทำความสะอาดบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นแต่ต้นไม้หลักๆ ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับนี่ครับ ส่วนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีหญ้ามีอะไรก็จะค่อนข้างที่จะรกเรื้อหน่อยนะครับนี่ครับ เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยมีแต่ต้นงามๆนะครับ ต้นแดงนี่จะเยอะที่สุดเลยนะครับ แดงกับต้นมะค่าแต้กับประดู่นี่3 ชนิดนี่แหละ นะครับ จะโดดเด่นมากนะครับ เนี่ย มีลูกน้องมาต้อนรับด้วย <laughs> เป็นหมานะครับ ที่อาศัยอยู่ บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นประดู่นะครับคุณผู้ชม ประดู่กับต้นแดงนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นต้นประดู่ป่านะครับ อันนี้จะเป็นต้นแดงต้น ใกล้ๆกันเท่าๆกันนะครับ เนี่ย โอ้แต่ต้นแดงเยอะจริงๆนะครับ เนี่ย อันนี้แดงกับดูนะครับเนี่ย สองแดงแล้วก็หนึ่งดูนะครับ อันนี้ดูนะครับประดู่ มีแต่ต้นงามฝั่งนู้นนี่หนาเลยนะครับ ต้นไม้นี่หนาตึ๊บเลยนะครับ โอ้โหผมมาเห็นแล้วผมรู้สึกประทับใจมากนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามเนาะที่ผมได้มาดูต้นไม้นะครับ มันจะรู้สึกมีความสุขมีความอบอุ่นชุ่มชื่นใจนะครับ <laughs> ยิ่งมาเห็นต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้ที่สวยเนี่ยผมจะรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะ มาเจอป่าที่มีคนรักป่านะครับ มีการอนุรักษ์ไว้นะครับ ดังที่ป่าคุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันยิ่งจะมีความสุขมากๆเลยนะครับนี่ครับ มาเจอคนที่รักในสิ่งเดียวกันกับเรานะครับ อนุรักษ์หวงแหนนะครับ ทรัพยากรป่าไม้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆนะสำหรับทุกคนเลยนะครับ เขาผลิต อากาศดีๆให้กับเรานะครับ ขายออกซิเจนให้กับเรา อันนี้แหละนะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าโลกเราเนี่ย คนเราเนี่ยเนาะต้องการออกซิเจนในการ หายใจนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วนะครับ ก็ เราก็จะอยู่ยากนะครับ ถ้าขาดออกซิเจนไปนะครับ นี่ครับ ต้นไม้นี่มันเยอะนะครับคุณมันเยอะมากๆนะครับ เนี่ย สมชื่อว่าเป็นวัดป่านะครับ อันนี้อยู่ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมดูสิครับ ดูภาพตรงนี้สิครับ โอ้โห มันสุดยอดนะครับ มันสุดยอด สมศักดิ์ศรีวัดป่า สมความเป็นวัดป่าจริงๆนะครับ เนี่ย และที่สำคัญนะครับ ต้นไม้แต่ละต้นนี่เนี่ยมันอายุ 30 กว่าปีนี่แหละ ผมชอบตรงนี้แหละนะครับ ต้นใหญ่ๆแต่ก่อนเขาก็มาตัดไปอย่างที่บอกนะครับเนี่ย ไอ้ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นต้นแบบนี้นะครับ เนี่ยอู้ ยิ่งตรงนี้นะยิ่งชอบนะครับคุณผู้ชม มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมผมรู้สึกมีความสุข เนี่ย มันน่ามาปฏิบัติธรรมน่ามาศึกษานะครับ เนี่ยครับ อุ้ยมัน <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนเนาะ ต้นไม้เยอะๆแบบนี้แล้วมันสวยมันดีนะครับคุณผู้ชมมันดีนะ อ้าวเดินกันยาวๆกันเลยนะ <laughs> นี่ครับ อู้ อ่ะมาดูต้นแดงนะครับ ต้นแดงต้นนี้นี่จะไม่ค่อยตรงนะครับ แต่ว่าเขาก็มีเสน่ห์ของเขา ครับคดๆโค้งๆไปบ้างนะครับ แต่เมื่อเขามีชีวิตเขามอบอากาศให้กับเราก็ถือว่าเขา เป็นผู้ที่สร้างคุณประโยชน์นะครับ ให้กับโลกของเราก็ควรชื่นชมเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะชื่นชมแต่ต้นไม้ตรงๆสวยๆอย่างเดียวนะครับ นู่นครับคุณผู้ชม เดินยังไงก็ไม่ทั่วหรอกครับ20 ไร่นี่ <laughs> อ่ะโอเคครับพอหอมปากหอมคอนะครับ ประมาณสัก15 นาทีนะครับ คลิปนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ด้วยความประทับใจนะครับณวัด เบญจศิลารามตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ